ผมขออัปเดตเรื่องปืนนัดเดียวตายหน่อยครับทีซี
เออได้ค่ะขอบคุณนะพี่แดนพี่แดนคะ
ครับผม
ปืนนัดเดียวตายไงครับผมเล่นไม่ได้นะแบบเนี้ย
แจ้งเรื่องเรียบร้อยแล้วครับเมื่อวานมี
เมื่อคืนที่เลเวลก็โดนครับยังโดนซ้ำอยู่เลยครับแดนนี่
อ่ะ คือ เมื่อวานให้คิดไปเช็คแล้วครับแต่มัน จะบอกว่าไงอ่ะมันแปลกๆตรงที่ หลอกตายเขาเป็นโดนอีโมตาย
มันเป็นไปไม่ได้ครับแดนนี่ดูจากภาพก็เป็นไปไม่ได้ครับ
โดนสวิตช์ใช่ในมุมผมก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วผมเช็คละเอียดแล้วครับว่าสวิตช์เบรกตรงนั้นน่ะมีคนถือแค่คนเดียว
ไม่มีครับ เป็นฝั่งผมด้วยถูกไหม
แล้ว คนที่ตายคนที่ถือตายไปแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ครับคนถือก็คือตายไปแล้วโดนคนในคลิปฆ่าเลยครับ
แล้วอย่างนี้ผมเล่นไงครับ อย่างนี้วงไฟมีปัญหาก็ต้องยกป่ะครับถ้างั้นอะ
ซึ่ง อันนี้เดี๋ยวให้ทางฝั่งนายกไปยืนยันอีกทีหนึ่งเพราะว่า
ไม่ต้องเรียกนะเพราะมันเรื่องด่วนนะผมเสียผลประโยชน์พังเลยนะอย่างเงี้ย
ในมุมผมแบบ ใช่ครับ
สวัสดีครับ
ที่เลเวลผมก็
อันนี้
22 เดือน
โดนนะครับ
ผมร้องเรียนให้เต็มที่อยู่แล้วครับ
แล้วผมต้องทำไงครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นายกมาตอบดีกว่าครับเรื่องนี้
ต้องเรียกมาเลยครับเพราะมันจะเริ่มแล้วครับตอนนี้อีก3
เดี๋ยวผมเรียกให้ ได้ครับ
นาทีมันจะเริ่มแล้ว คือเขาจะบอกว่าโดนอย่างอื่นไม่ได้หรอครับภาพมันเป็นภาพเดียวขนาดนั้นนะครับ
ใช่ครับ
มันเป็นอื่นไม่ได้ครับวงไฟนั้นมีแค่สี่คน
คือจะหลอกอาจจะขึ้นเป็นอย่างอื่นแต่ มันต้องเช็คจากตัวผู้ยิงนะครับว่าปืนเขาบั๊กหรือเปล่า
ถ้าบักผมก็ต้องบักด้วยสิครับแล้วนี่เนี่ยผมก็เป็นเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
แล้วเสียงปืนของผมกับเขาก็ต่างกันนะในคลิปอะ
ใช่ครับมันไม่เหมือนกันเสียงเขามันเหมือนปืนลูกโป่งลูกแบบปืนแมกกาซีนเก็บเสียงอ่ะ
เก็บเสียงครับใช่ใช่ครับ เป็นใครก็ไม่อยากเล่นหรอกครับผมบอกให้แบบเนี้ยเสียผลประโยชน์หมดครับวงไฟ
ใช่ครับเป็นผมเจอผมก็ช็อกเหมือนกันครับ จริงๆมันควรเคลียร์ตั้งแต่แบบรับเรื่องแล้วมันต้องมีอะไรคืบหน้าแล้วครับใช่ครับ
มี action นะครับมันต้องมี action นะครับไม่ใช่มันเงียบเงียบเป็นวันเลยนะครับวันเนี้ย
คือ
ส่งมาล่าสุดเป็น switchblade แทงแล้วก็หายไปเลยใช่ไหม
ฮัลโหลครับเฮีย
ครับผม
เอ้ยไปเปลี่ยนสูทดิไม่เปลี่ยนสูทดิใส่สูทดิน้อง เดี๋ยวโดนแยกง่ายไปใส่สูทดิไปใส่สูทดิบอกไปใส่สูทดิ
เพราะในมุมผมก็ผู้เล่นเขามาร้องแล้วแบบมันไม่มีใครเช็คได้นอกจากหลังบ้านนะครับแล้วมัน ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันไม่โอเคครับในมุมผู้เล่นอะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างผมถ้าผมเช็คได้ผมเช็คให้ได้ถ้าผมทำให้ได้ผมทำให้เดี๋ยวนั้นผมมั่นใจเลยว่ามันเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแน่นอนนะ
ได้ครับอันนี้คือในเลเวลไฟดึกยังโดนอยู่เลยครับเม็ดเดียวตายเนี่ย
ครับ นั่นแหละครับปัญหาแล้วแบบผมตามฝั่งนายกเต็มที่ครับ
ต้องเรียกเดฟมาป่ะครับเจมบัดดี้อะเดฟบัดดี้อะ
ใช่ครับน่าจะต้องเป็นบัดดี้เมื่อวานคิดก็บอกว่าน่าจะต้องเป็นบัดดี้ครับเพราะว่ามันต้องเช็คจากอะไรสักอย่างใช่ครับ
เรียกให้หน่อยได้ไหมครับมันจะเริ่มแล้วครับตอนนี้มันจะเริ่มแล้ว ก็ถ้าบอกว่าปืน bug ผมก็ต้อง bug ด้วยถูกไหมครับผมก็ต้องยิงนัดเดียวตายเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าปืนมันรูปแบบเดียวกัน
มันก็ต้องเป็นเหมือนกันทั้งหมดแสดงว่าอาจจะ คนคนนั้นแค่คนเดียว ว่าถ้าเป็นปืนจากไอ ชิงแลนด์หรืออะไรผม test แล้วครับเสียงไม่ใช่แบบนี้อะ
เพราะมันเป็น CheyTac ใช่ไหมครับปืนชิงแลนด์อ่ะมันคือปืน sniper ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ปืนมันจะเสียงดังมากครับ
มันจะแบบดังแบบปังแล้วคือไกลๆก็ยังได้ยินอยู่อะ
ดังมากอะ ใช่ครับ
ลองไหมพี่โทนี่
ลองยิงให้ดูก็ได้ครับลองยิงให้ดูก็ได้ครับลองยิงให้ดูก็ได้
ลองครับลองแล้ว เพราะถ้าเป็นคนตายคือมันจะได้ยินแบบดังมากครับ
ไม่ใช่ปืนนี้ครับไม่ใช่ปืนนี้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 ครับปืนไอ้ที่มันจะเป็นกระบอก CheyTac ครับ ไม่ใช่ปืนนี้อันนี้มัน AWP
ใช่ครับเมื่อวานให้เขา test นะครับเสียงแบบมันจะไม่ใช่เลยอะ ถ้าเราเป็นคนโดนปืนนั้นยิงอะเราจะได้ยินเสียงปืนนั้นด้วยครับ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครตอบเลย
ก็คือไล่เช็คตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช่ไหมครับเบื้องต้นอ่ะที่แดนนี่ทำได้คือทำหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ แบบผมเช็คแบบจากทุกอย่างแล้วก็จากวินาทีที่แบบเป๊ะๆเลยนะครับเพราะว่าเขาตายไปหลายรอบแล้วโดนชุบขึ้นมา
คือนั่งดูทุกคนในวงนั้นเลยใช่ไหมว่าเอ้ยใครถืออะไรบ้างแต่ละคน
ใช่ครับ ใช่แต่ที่แน่ๆผมถ้าในมุมผมว่ามันเป็นปืนเก็บเสียงอะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ใช่
อาจจะบั๊กหรือจากสคริปต์หรือจากอะไรอันนี้ผมไม่รู้อะมันต้องเป็นทางฝั่งหลังบ้านตรวจสอบแต่มันไม่ใช่ปืนปกติแน่ๆอะ
ไม่ดับแต่เสียงปืนมันก็ไม่ใช่นะ
แมนเอามายิงเลยครับ100 ครั้งมันก็ไม่มีเสียงแบบนั้นแน่ๆสักครั้งหนึ่งอะ
ตอบว่า
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ผมเล่นมา4-5 ปีเนี่ยผมยังไม่เคยเจอปืนเก็บเสียงแบบนี้นะ เด็กซุ้มเปล่าครับ
มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ
รับระบบมาดีกว่าผมเปล่า
ใช่แล้วคือถ้าทำไมในหลอกถึงขึ้นว่าแบบเป็น Switchblade ค่ะ
สวิตช์เบสได้ไง มันเป็น switchblade ได้ไง
ในมุมนั้นมันไม่มีใครถือ Switchblade สักคนเลย
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่งั้นจะแบบอีโมระยะ100 เมตรเหรอครับ
โหนั่นก็โดนแล้วครับทางนั้นก็โดนแบนแล้วแหละ
ใช่
มันขึ้นเป็นสวิตช์เบสเหรอพี่
มันเป็นไปไม่ได้อะมันขึ้นเป็น Switchblade ค่า
เออเขาบอกขึ้นเป็นสวิตช์เบสรั่วจัดเลยเฮียโคตรรั่ว
อ๋อ
ขึ้นเป็นไม้นี่ยังพอทน
ต่อให้อ่ะไอ้ตุ่นอ่ะไม่ไอ้ตุ่นไม่
ไม่ไอ้ตุ่นมันถือไม้ไงพี่แต่หลอกมันขึ้นเป็นสวิตช์เบนไง
ใช่ไม่มีผลอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะไอ้ตุ่นถือไม้มันไม่ถือสวิตช์เบ
มุมไอ้ตุ่นนี่คือไม่ได้ละเพราะว่าหลอกมันขึ้นอ่ะเขาอิงตามหลอกไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่ตรงนั้นจะโดน Switchblade ฆ่ามันไม่มีใครถือ Switchblade สักคน
หลอนหลอนหมอนอยู่ไหนอะน้องอันเนี้ยหลอนหลอนหมอนอยู่ไหนอะ
แล้วแบบคนมันก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดที่แบบจะทำให้แหลกหรืออะไรแบบ
ใช่ใช่ครับภาพน้องยังลื่นอยู่เลย
ใช่ครับ
ผมก็เนี่ยพี่สโตนนะ
แล้วประเด็นคือมุมที่ถือปืนมีฝั่ง21ถืออยู่แค่คนเดียวด้วยแล้วไม่ได้ยิง
อ่า
แล้วคือรอบๆนั้นนะคือ มันไม่มีใครถือปืนครับ
อ๋อ
ก็เป็นไปได้อาจจะยิงมาจากรถหรืออะไรสักอย่างแต่
ก็มีแค่คันสีชมพูของเขาคันเดียวครับที่อยู่บริเวณนั้นอะ
ใช่ครับ แล้วมันจะบอกว่าไงอ่ะมัน
กินข้าวยังคะเตง
ทำไม log มันถึงขึ้นว่าเป็น Switchblade ค่ะ คือเขาต้องเช็คตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะครับ จริงๆมันต้องได้คำตอบที่เคลียร์แล้วอ่ะ
ใช่ครับผมก็ไป fight เลเวลต่อน้องผมก็โดนต่อ นี่แหละผมเสียผลประโยชน์ตรงนี้แหละ เอ้ยเนี่ยถามพวกซูเนี่ยเองเล่นกับพวกผมมาเนี่ยเคยโดนผมยิงปืนเม็ดเดียวตายปะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับพี่ไม่เคยครับ
ไปเก็บเสียงด้วยนะแบบเก็บเสียงอะ รั่วเลยเฮียกูโดนอย่างรั่วเลยแต่
ไรเฟิลหรือเปล่า
เฮ้ยเอาดีเฮียเด็กซุ้มอีกแล้วกูโดนเด็กซุ้ม
มีไหนครับพี่
เขามาจาก Area of the King ว่ะพี่
เฮ้ยเอ้ยลืมเก็บ rune มาเหรอเมื่อวานมีชิงกาลาดเหรอครับเดี๋ยวนี้หรือว่าไง
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
มันหมดไปตั้งนานแล้วมันเป็นแบบ
เหมือนปิดสคริปต์ไปแล้วปะ
เดือนหนึ่งอะแล้วถ้าแบบถ้าจะมา bug ตอนนี้ผมว่าไม่ใช่อ่ะ
ถามเรื่องเมื่อวานทั้ง
เนี่ยถามเลยนะมีอะไรคุยก่อนคุยได้เลยนะเพราะผมรอเดฟอะ
โอเคครับ
คุยก่อนเลยพกซุนคุยก่อนเลย
เดี๋ยวผมต้องรอนายกตอบผมก่อน
พี่แดนจะคุยเรื่องฮกซุนไหมคะ
อีดินมันเอง
อ่ะได้ครับ
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สี่
เอ้ามึงออกซ้อมเหรอ
ไม่ใช่พี่วันนั้นเมื่อวานผมไม่ว่างไงพี่เขาเลยเอาผมลงสำรอง
เฮ้ยเอาเฮียนี่อุ้มเดี๋ยวมั้งเอาเฮียนี่อุ้มเดี๋ยวมั้ง
แต่ถ้าพี่ เออถ้าพี่อยากได้ปีศาจพี่ก็เรียกผมเลย
เอาปะเอาเฮียนี่อุ้มเดี๋ยวมั้งให้
มันยังมีรถ
แต่ผมไม่มีรถอะดิ
ให้มันขับรถ
เพราะว่า
สี่ให้มันขับรถมูลสี่อะ
ไม่ผมได้เฟอร์คันเนี้ยมาพี่
ครับมี story ค้างต่อ
ไหน
ไอ้คันเฟอร์ฟิต้าอะไรนะอะไรเนี่ย
50,000เหรอ
ไม่เนี่ยคันเนี้ยพี่รถประมูลของเนี่ย
อ๋อของ UF เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเฟอร์พี่บังใช่ไหม
เฟอร์ไอ้นี่ปะไอ
แต่มันเลี้ยวดี
เอลลิสปะเอลลิสปะ
ใช่ครับใช่
เออ
พี่จะรออีกเหรอโหผมว่า
เพราะยังไงเดี๋ยวมันมีความเก่า
นู่นนะพี่ 2-3 ชั่วโมงอะ
ตีกัน
ใช่เหรอ
พี่ก็รู้อยู่แต่พี่รออะไรอะ
แล้วถ้าสมมติพี่เปิด ticket ไปอะ ว่าเขาจะอันนี้ปะ
ก็รออยู่ดีอะพี่เชื่อผมเนี่ย
ไม่รอมั้งเดี๋ยวลองดู
ต้องใช้
ก็
หลักฐาน
เอิมมาเงียบใส่พี่อีก
เอางี้เดี๋ยว ดึงเวลาเราเพื่อนเห็นปะ <laughs> เราเพื่อนเรามาครบเพื่อนเรามาครบไม่ทัน
พี่เถียงกับเขาเหนื่อยอะผมบอกให้
อันนี้เฮี้ยจริงนะเว้ยอันนี้เฮี้ยเฮี้ยมากเลยนะเว้ยแบบโคตรเซ็งอะ
เขาเหนื่อยนะ คือถ้าเสียงปืนมันเป็นเสียงปกติมันยังมีอย่างอื่นไงพี่ก็จะแบบอันนี้มันเสียงเก็บเสียงอะ
เออ ไอ้เฟิร์สเคยโดนปะเล่นแบบเล่นมาเล่นแต่จับปืนมาเนี่ยเคยโดนปะปืนเก็บเสียงอะ
โดนแล้วเพื่อน ใส่ silencer เปล่า
ปืน ปืนบั๊กเก็บเสียงอะปืนเนี้ยรีโลเวอร์เก็บเสียงอะ
ไม่มีเสียงหรอมันต้องได้ยินเสียงนะ
แบบเป็นจิ้ว
แจ็คครับผมขอรีตอมอเลยได้ไหมครับพี่
ได้ มันจิ้วอะมันจิ้วมันก็ตายเลยอะ
พี่แจ็คยิงให้ผมฟังหน่อยได้ไหมพี่
ใช่หรอ
มันไม่มันดังอยู่แล้ววะเนี่ยเห็นปะ
ใช่ใช่มันต้องดังอย่างนี้ครับแต่ในคลิปมันจิ้วแล้วก็ตายเลย
อ่ะ
เออ
มันเหมือนปืนในพกเก็บเสียงอะ
ใส่อะไรวะ silencer อะ
ปืนของฮิตแมนอะฮิตแมนอะ
ที่มัน
เออถ้ามึงนึกไม่ออกมึงนึกถึงปืนเสียงเวลา Hitman ยิงอะ
อ่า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 ก็ใส่ silent ไง silent
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใส่ silent อะ
ยาวอ่ะเพื่อน
สักครู่นะครับเดี๋ยวนายกมาแป๊บ
โอเคมาแล้วใช่ไหมครับ บอกกูร้องดิมึงโดนมึงก็หอนมึงเชื่อกูแบบเนี้ยมาใครโดนใครก็หอนกูบอกให้
แต่นี่ครับในตัวผมมันไม่มีบัตรสำรองอ่ะ
เอาเทรดไอเมโทรเอ้ยเดี๋ยวเทรดเมโทรอุ้มไหมไอเมโทรมีอาวุธครบมือปะ ไม้มีด
เมโทรมี M9 ครับ
เล่มเดียว
กับไม้สี่
ไม้สี่ไม้สี่ไม้สี่และของเราใครถือมีดเล่มเดียวอะ
มีเล่มเดียวครับเยอะอยู่ครับ พี่เจมส์ก็ถือครับมีเล่มเดียว
เอ้ยสงสารเจมมันนะเดี๋ยวมันร้องมันอุตส่าห์ทุ่มเทเพื่อแก๊ง
แล้วพูดออกมาแล้วด้วยว่าหลอกเป็น switchblade ลงมาเถียงอะไรพี่ไม่ได้ด้วยผมบอกให้แล้ววงนั้นไม่มี
ใช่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 
switchblade
อันนี้เฮี้ยจริงด้วยเดี๋ยวมาแล้วเจมมาแล้วเดฟมาแล้วเดฟมาแล้ว
มันทำอะไร
มา
ฮัลโหลครับเดฟเดฟสวัสดีครับผม
ได้ยินผมไหมครับพี่
เรียบร้อยครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
เรื่องที่เขาใช้ปืนยิงนัดเดียวตายครับ
เรื่องปืนนัดเดียวใช่ไหมเรื่องปืนนัดเดียวตอนนี้กำลังตามไปอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้ที่กำลังสงสัยอะคือรถจี๊ปที่เป็นคันสีชมพูที่อยู่ข้างๆครับ
ใช่ครับ บาบัสใช่ไหมครับไอจีคาดเนาะ
ก็ ใช่ใช่ครับบาบะใช่ใช่ตอนนี้คือกำลังดูคันนั้นแต่ว่าเหมือนเมื่อกี้จะมีคนอะพูดว่ามันมีที่เลเบลด้วยอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ครับ
ผมขอชื่อคนที่โดนตรงนั้นไว้ใน ticket ให้ผมหน่อยครับเพราะว่า
เลก้ามั้งครับน่าจะเลก้า
เลกาเพราะว่าผมมากำลังขอคลิปทางฝั่งนู้นอยู่ทางตัวรถฝั่งนู้นน่ะ
เลกาสไตล์ครับเลกาสไตล์ เพราะมีคันเดียวใช่ไหมที่สงสัยถูกไหม
ใช่ใช่ครับมีคันนั้นคันเดียว
แล้วมันตายเป็น switchblade ได้ไงครับ หนู
ถ้าในมุมมองผมนะครับ มุมมองผมมาของคนชื่อพอสคนนั้นนะที่ตายตรงสนามบินล่างอะครับ ที่จังหวะ
ครับ
ก่อนที่เขาจะโดนยิงอะเหมือนเขาแทงกับมีดอยู่คนหนึ่งผมคิดว่า
damage สุดท้ายเหรอครับ
ใช่คิดว่าตรงนั้นน่าจะโดน damage สุดท้ายจากตรงนั้นแล้วขึ้นชื่อคนของคนก่อน
อ๋อ
ใช่แต่ผมคิดว่าคนที่ยิงกับคนที่แทงอ่ะน่าจะคนเดียวกันเอ้ยคนละคนกัน
แต่ว่าเสียงปืนมันไม่ใช่เสียงปืนรีโวลเวอร์ถูกไหมครับที่
ใช่ใช่ครับผมคิดเมื่อกี้ผมลองยิงกันแล้ว
มันเกิดขึ้นได้ไงครับ
ของแลนน่ะก็จะไม่ใช่เสียงนี้
มันเกิดขึ้นได้ไง
ว่าแลนตอนเนี้ยควักออกไม่ได้แล้ว
มันมีกี่กรณีที่เกิดขึ้นได้บ้างครับ
กรณีที่เกิดขึ้นได้
มันไม่น่ามีป่ะเพราะว่า
ไม่น่ามีครับ
มันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
เพราะผมเล่นมา4-5 ปีผมก็ถือปืนมาตลอดอะผมก็ไม่เคย bug ใส่คนอื่นแบบนี้นะ
แต่ผมลองยิงเล่นกันเมื่อกี้ทั้งเมื่อวานกับก่อนรีเมื่อกี้ก็ไม่เจอเลยไอ้ที่ยิงนัดเดียวนะ
แล้วอย่างนี้คือ
แต่เสียงมันเป็นเสียงปกติใช่ไหมครับที่ไปลอง
ใช่ครับเสียงปกติหมดเลย
ลองควัก silencer มายิงได้ไหมครับปืน silencer ครับ
เซนเซอร์เดี๋ยวเราแป๊บนึง
ในจุด357วะ
ยังพี่ได้ล็อกรถหรือเปล่า
ซื้อจากไหนร้านที่โฮมอ่ะ
ล็อกวะเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นรถพี่นะขึ้นรถพี่หน่อยขึ้นรถพี่หน่อย
ใครไม่ได้มีรถขึ้นรถ
ฮัลโหลที่เหลือขึ้นรถไปเลยก็ได้เดี๋ยวให้เขาคุยเลยใครไม่อะไรขึ้นรถไปเลย
งำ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 แจ็คกี้9แคทบ็อก
คันนั้นสามารถ
ข้างไหนข้างไหน
ข้างหลัง
ต้องทำไงบ้างครับแบบนี้
ฮัลโหลครับดีจี
ครับผม
เนี่ยที่ผม
นี่ครับ
ที่ผมบอกว่าที่ผมบอกแดนนี่แหละว่าผมไม่ค่อยอยากเล่นพวกมันเพราะอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เขาเตรียมไฟเขาเตรียมไฟข้างหน้า ว่า
พอเข้าใจผมยังครับทีนี้แดนนี่
เข้าใจเลยครับแต่จริงๆมันมีไม่กี่ปืนเลยครับที่มันจะยิงหัวนัดเดียวตาย
ถ้าผมจำไม่ผิดปืนเนี้ยมันจะไม่มี damage ถูกไหมครับ ถ้าไม่ใช่ไอ้ที่ผมเคยถามเรื่อง skin อะทำไมไม่ขึ้นถูกไหม
ใช่ครับยังไงมันจะไม่มี damage แน่ๆครับ
ไม่มันปืนไม่มี damage เข้าตัวผู้เล่นอยู่แล้วครับ
อ่า
1 ถึง
แต่ถ้ามีคือจะเป็นพวกที่ยิงล้อถูกไหมครับที่ผมเคยถามไป
ไม่ ใช่ครับใช่
นี่แหละมันไม่มี damage นี่แหละมันตายได้ไงวะ เฮียแปลกชิบหาย
เพราะว่าถ้าเป็น snipe ของแลนด์ตอนนี้มันควักไม่ออก
เดี๋ยวลองยิง TC ก็ได้ครับถ้าเป็น silencer
มันควักไม่ออกแล้ว snipe แลนด์ตอนเนี้ย
ไม่หมายถึงว่าไอ้
บล็อกไป
silencer ครับ silencer ที่มันคล้ายๆเสียงที่มันอยู่ในคลิปแบบ
ก็คือนะผมหากระบอกแลนด์ไม่เจอแป๊บ
พอจับได้ไหมว่าเป็นปืนกระบอกไหน
ได้ครับได้ อะไรนะ
เที่ยวสวรรค์นะ
เห็นแล้วใช่ไหมครับคุณอะเห็นแล้วเห็นยัง
ครับ
<laughs> รู้เรื่องอะอันเนี้ย ไฟเปลี่ยนอะผมบอกเลยถ้าเป็นแบบเนี้ย
ที่ผมดูของปืนพกอะครับ ไม่มันเขาเรียกมัน ถ้าตัว base อะจะไม่มีเก็บเสียงแต่ว่า ถ้ามาจากตัวระบบอะจะมีหมายถึงว่าแบบเป็น add-on เก็บเสียงเพิ่มอะแต่ว่าถ้าแบบที่มีในเมืองตอนเนี้ยจะไม่มีเลยเก็บเสียง
อ๋อ แล้วมันมีปืนประเภทไหนที่เก็บเสียงบ้างครับ ยกเว้นถ้าไม่ใช่ปืนพกอะ ก็เป็นพวก snipe ปืน AK อะไรพวกนี้ Assault Rifle อะไรพวกนี้
ไอ้ล่ะน่าจะเป็นพวกสไนมากกว่า
แล้วผมต้องเล่นยังไงครับผมเล่นแบบนี้ต่อไปเหรอหรือว่าไง ซึ่งก็ไม่รู้จะโดนเมื่อไหร่ด้วย เริ่มไฟกี่โมงครับของผมประกาศได้ไหม
ไฟใหญ่
20:24ครับ
โอเคครับ ก็ไม่ใช่เสียงนี้นะ
ไม่มีเสียงทีเนี้ย
แต่คนโดนยิงอาจจะได้ยินเสียงครับ
ไหนยิงเหรอในบัดดี้
ไม่ใช่เสียงนี้ครับมันเป็นเสียงแบบปั้งเลยนะ
เสียงแบบทุบอะน่าจะแบบ
ตึ้ง มันเป็นแบบตึ้ง
เสียง
อะไรเงี้ย
แล้วสไนเราอ่ะ
ในนั้นเบิกไปได้แล้วผมบล็อกไปนานแล้ว
อ๋อ
ทำไงดีครับแดนนี่ตอนนี้ผมควรทำตัวไงผมไปไฟได้นะสบายมากถ้าอยากให้ผมไฟอะ
ถ้าเบื้องต้นนะครับส่วนของหลังบ้านกำลังรีบดำเนินเรื่องนี้กันให้อยู่ กำลังหาตัวกันให้อยู่
ต้องขอคลิปเขาอะครับเพราะว่า
ใช่ใช่ครับใช่
เพราะที่เราคุยกันก็คือเขาบอกว่าถ้าอยากได้ช็อตไหนขอได้เลยถูกไหมครับ แต่นี่
ใช่ครับใช่
จำไม่ผิด
เขาบอกถึงเขาจะอัดทุกคนไม่ได้แต่แบบในไฟล์นั้นก็จะต้องมีคนอัดอยู่ด้วยครับ
ฮัลโหลครับ
เกมครับ
สักคนหนึ่ง แล้วตรงนั้นมันเป็นวงไฟอะผมว่าเขาต้องมีครับหลักฐานฝั่ง
3 เมตร
ของเขา
ใช่ใช่ครับ
ใกล้ๆเดี๋ยวมึงขอหลอกขอเลย
เอ้ยเลก้าก็โดนเหรอ
อยากให้เขาเช็คหลอกมากเลยพี่บอกให้ไปตรวจดูแล้วเนี่ย
เอ้ยส่งมาให้พี่ดูดิเอา ในข้อความนิตยสารอะ
แต่หน้าผมไม่แดงนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันแต่เสียงเดียวกันใช่ปะ
เสียงเดียวกันนะพี่เสียงจิ้วจิ้วเลยครับ
ใช่ปะเสียงเดียวกันอ้าวเนี่ยสองคนแล้วครับเจมส์เนี่ยเดฟครับสองคนละที่โดน
กระสุนถึงตัวแต่มันไม่ชัวร์พี่แจ็คมัน
เอางี้กระสุนถึงตัวมึงถึงตายเขาบอกเงี้ยเยี่ยหรอ
นะครับ ตัดไอ้นี้ไว้ดิเดี๋ยวก็ตัดไว้ก่อน
ตัดแค่ช็อตนั้นพอมาแล้วไม่
ได้พี่ได้
ไม่
กี่วิพอนะใช่ปะ
ขอเวลา
อะไรอะไรนะครับ
อุ้ย กิจกรรมใหม่ครับ
ขอเวลาแป๊บนึง
ใช่ครับกิจกรรมแข่งรถ
อันนี้มันนะเฟี้ยวจัดเลยแมปอะ ไม่ใช่คนเดียวโดนสองคนนี่รั่วเลยนะเนี่ยได้รั่วจริง เดี๋ยวรอน้องผมยืนมายืนยันอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ มันมีอีกคนหนึ่งโดนอยู่
ให้แดนนี่คุยเลยเดี๋ยวข้างบนนี่นะให้บัตตี้ก็ได้
สุขสันต์วันเกิดเหรอ ขอบคุณนะรักมากเลย
เช็คอีกคนหนึ่งก็คือเลกาสไตล์ครับ R H อะไรอย่างหนึ่งลาเกกา R H A E G A R
ประมาณกี่โมงอะครับตอนไฟเดเบล
ดึกเลยครับ ประมาณตีหนึ่ง
ดึกเลย
จะดูให้ดูให้ดู
ตี หนึ่งตีสองเลยครับ เดี๋ยวเราน้องมาส่งคลิปให้ก็ได้ครับ
เย้ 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 โตเป็นสาวแล้ว
อายุครบ15 ปี
ใช่ เมื่อวานยังใช้เด็กหญิงอยู่เลย
เนี่ยก็ไม่ใช่ครับก็ปกติ
เห็นหลักฐานหรือยังที่เขาส่งมา ก็น่าสงสัยอยู่